ครับสวัสดีครับ วันนี้ธงชัยแทรคเตอร์มา รีวิว รถไถนา เก่าญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เป็น iseki TS 3110นะครับ TS 3110พร้อมตักนะครับ พร้อมตัก เป็นรถเก่านอกนะครับ มาสีไม่สวย มาสีไม่สวยก็เลยทำสีใหม่ให้ น่าใช้นะครับ สวยงามนะสวยงาม ตอนนี้พร้อมใช้นะครับ พร้อมใช้ สนใจดูรถได้ที่ทวีวัฒนา1หนองค้างพลูหนองแขมกรุงเทพนะครับ ความสูงของตักนะครับ น่าจะประมาณสัก2 เมตรครึ่ง น่าจะประมาณสัก3 เมตรได้ครับน่าจะ3 เมตร อันนี้น่าจะประมาณ ถ้าตูดตรงนี้ก็น่าเกือบ3 เมตรนะครับความสูงของตัก สนใจนะครับ ดูรถได้ที่ทวีวัฒนา1หนองค้างพลูหนองแขมกรุงเทพ หรือโทรมาสอบถามนะครับ 0622495297 นะครับ ร้านพีวีธงชัยแทรคเตอร์นะครับ พีวีธงชัยแทรคเตอร์ครับ